สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ตำรวจทางหลวงตามรวบสาวขายประกันขับรถหรูออดี้ ติดป้ายทะเบียนปลอม รับสารภาพไม่อยากเปลี่ยน เพราะขับป้ายแดงมันเท่กว่า สาวขายประกันอยากเท่ สวมแผ่นป้ายทะเบียนป้ายแดงปลอม เพียงเพราะอยากเท่ ตำรวจทางหลวงตามรวบได้ทันควันขณะซิ่งบนถนนเมืองชะอำ จังหวัดเพชรบุรี หลังจากที่ศูนย์ปฏิบัติการตรวจสอบและเฝ้าระวังรถต้องสงสัย ตรวจสอบรถต้องสงสัยใช้ป้ายทะเบียนปลอมกำลังวิ่งผ่านถนนเพชรเกษม บริเวณกิโลเมตรที่ 178 ตำบลดอนขุนห้วย อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี เมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2566 พลตำรวจตรีจรูญเกียรติ ปานแก้ว รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวง จึงสั่งการพันตำรวจเอกวชิรา ยาวไทยสงฆ์ ผู้กำกับการ 2 กองบังคับการตำรวจทางหลวง ติดตามทันที กระทั่งพบรถคันดังกล่าว จึงส่งสัญญาณให้หยุด โดยพบว่าเป็นรถเก๋งออดี้สีแดง ก่อนเข้าตรวจสอบผู้ขับขี่คือนางสาวภัทราพร เจียมตน อายุ 28 ปี สาวนักธุรกิจประกันภัย จากจังหวัดราชบุรี สวมแผ่นป้ายทะเบียนที่ติดกับตัวรถเป็นแผ่นป้ายทะเบียนปลอม จึงทำการจับกุมพร้อมยึดรถและป้ายทะเบียนไว้เป็นของกลาง สอบสวนนางสาวภัทราพรให้การยอมรับว่าป้ายทะเบียนปลอมนั้นซื้อมาจากการแนะนำของเซลล์ขายรถ ติดตั้งตั้งแต่ปี 2565 แม้รถของเธอจะมีทะเบียนอยู่อย่างถูกต้องแล้ว แต่ไม่อยากเปลี่ยน เพราะใช้ป้ายแดงมันเท่ดี เจ้าหน้าที่จึงแจ้งข้อกล่าวหาปลอมและใช้เอกสารราชการปลอม พร้อมควบคุมตัวส่ง สภ.ชะอำ ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ หากเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ